สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ ผ้าไหมงาม ประคำสวย ร่ำรวยปราสาท ผักกาดหวาน ข้าวสารหอม งามพร้อมวัฒนธรรม ขอแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ นั่นก็คือ ทะเลสาบเสราะกราวกราวกราว ตั้งอยู่ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์
วัยรุ่นทุกวัน
หากมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญ แวะเวียนไปเยี่ยมไปเที่ยวกันได้นะครับผม
วัยรุ่นทุกวัน แต่งตัวเซ็กซี่ วัยรุ่นทุกวันเอ้ย แต่งตัวเซ็กซี่ รูปดีร่างดี เซ็กซี่จังเลย
អាយយ ស្រួលអូយ ស្រួលម៉ែ
สวยรูปสวยร่าง น่ารักทรามเชย สวยรูปสวยร่าง น่ารักทรามเชย เห็นแล้วรักเลย โอ้ แม่สาวมัธยม
อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
แค่นี้ก็ไม่รู้นี่เว้ย
อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง เอาตรงนั้นนะคะ
แค่นี้ก็ไม่รู้ล่ะ